วันนี้เรามีนัดกันนะคะ วันศุกร์ที่ 22 กันยายน 2566 นะ ศุกร์สุดสัปดาห์ ทัพนักตบลูกยางสาวไทยมีแข่งโอลิมปิกรอบคัดเลือก หลังจากวันนี้ก็แข่งติดกัน 3 นัดเลยนะคะ วันนี้วันศุกร์ พรุ่งนี้วันเสาร์และวันอาทิตย์ โอ้โห หนัก วันนี้ทีมที่สาวไทยจะเจอนะคะ นั่นก็คือไทยจะเจอกับสโลวีเนีย ถามว่าความน่ากลัวของสโลวีเนียมีไหม มีนะ มีเลย ทุกคนลองมาฟังกัน นัดแรกของสโลวีเนียนะ แข่งกับโปแลนด์ เขาแพ้โปแลนด์ไป 0-3 เซตรวด แต่คะแนนก็ไม่ห่างนะคะ นัดที่ 2 เขาแข่งกับอิตาลี คะแนนก็กลางๆค่ะ ประมาณ 15 15 17 นัดที่ 3 สโลวีเนียแข่งกับสหรัฐอเมริกา เขาได้เซตจากสหรัฐอเมริกาไป 1 เซต และนัดที่ 4 เมื่อวานนี้เลย สโลวีเนียแข่งกับเยอรมนี โอ้โห คือเกือบแล้ว เกือบชนะสโลวีเนียแล้ว แต่เยอรมนีมาแบบพลิกกระทันหันในเซตที่ 5 ค่ะทุกคน สรุปสโลวีเนียก็เลยแพ้เยอรมนีไป 2-3 เซตเลยนะ คือแอดอยากจะบอกว่าเฮ้ยเราแข่งกับสหรัฐเนี่ย เราแพ้สหรัฐไป 3 เซตรวด เราแข่งกับเยอรมนีเราแพ้เยอรมนีไป 3 เซตรวด ดังนั้นพอเห็นเขาได้เซตจากสหรัฐมา 1 เซตรวมไปถึงได้เซตจากเยอรมนีมา 2 เซตโอ้ประมาทไม่ได้เลยจริงๆกับสโลวีเนียนะคะณเวลานี้นะคะสาวไทยอยู่อันดับ 13 ของโลกนะ มี 209.71 วันนี้เราจะแข่งกับสโลวีเนียอยู่อันดับ 28 ของโลกมี 133.44 ถ้าถามแอดนะ แอดว่าอันดับโลกอาจจะเป็นตัววัดได้บางส่วน ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเกมกีฬาในวันนั้นสถานการณ์ตรงนั้นเลยนะ ทุกคนเกมอาจจะพลิกได้หมดเลย ดูเขาเกือบโค่นเยอรมนีที่อยู่อันดับ 12 ได้แล้วอ่ะเมื่อวานนี้คิดดู แถมเขาได้เซตสหรัฐทีมอันดับ 2 ของโลก มาได้อีกตอนนี้อันดับ 3 ของโลกและสหรัฐ นี่แหละค่ะทุกคนวันนี้เราจะเจอกับสโลวีเนีย ถามว่าผู้เล่น โอ้สูงโปร่งนะ สูงโปร่งเลยนะคะสำหรับสโลวีเนียเนี่ย แต่ถ้าดูแล้วรูปแบบการเล่นของสโลวีเนียส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเล่นบอลโครงสร้างนะ ทุกคนจะเห็นอยู่แล้วในแถบนี้จะเล่นบอลโครงสร้างแบบแทบจะล้วนเลยแหละ อาจจะมีเทคนิคบ้างมีกลยุทธ์บ้าง มีแท็กติกในระหว่างการเล่นนิดหน่อยเท่านั้น แต่ด้วยความที่เขาตัวสูงเขาสูงโปร่ง เขายกบอลโครงสร้างไปหัวเสา เขาก็ตีได้แต้มนะ สูงจริงนะ เขาก็ต้องน่าจะจับล็อกไทย ได้พอสมควรเลยดังนั้นไทยก็น่าจะต้องเล่นบอลผสมให้เยอะๆให้เขาจับทางบล็อกเราไม่ได้แล้วก็เสิร์ฟตัดเกมรุกเขาได้บ้างแล้วก็รับบอลแรกให้ดีแล้วก็องค์ลงทุกคนเท่านี้ก็แอดว่าก็ไม่น่ามีปัญหานะในแมตช์นี้ระหว่างไทยกับสโลเวเนียในวันนี้นะคะโดยวันนี้นะคะสาวไทยจะแข่งกับสโลเวเนียเวลา 19:30 น.นะคะ30 นาทีถ่ายทอดสดทางช่อง Workpoint หน้าจอกดเลขที่ 23 เหมือนเดิมเมื่อวานสาวไทยก็ได้ไปฝึกซ้อมเกมนะคะในสนามจริงเพราะว่าพัก 1 วันใช่ไหมทุกคนทุกทีมก็จะได้ฝึกซ้อมในสนามนะคะก่อนที่จะลงแข่งแบบติดกัน 3 นัดในวันนี้ตั้งแต่วันนี้นะคะโดยทัพสาวไทยก็เน้นรับบอลแรกเน้นรับลูกตบเหมือนเดิมนะคะคือเพราะว่าการรับบอลแรกก็เป็นอะไรที่เหมือนจะดีที่สุดถ้ารับบอลแรกเข้ามือ setter zone อย่างพรพรรณ เกิดปราชญ์หรือนุสราต้อมคำนะจ่ายบอลสูตรสวยๆไทยทำแต้มได้เกือบทุกลูกเลยนะทุกคนดังนั้นวันนี้ห้ามพลาดนะคะไทยจะเจอกับสโลเวเนียเราอันดับ 13 สโลเวเนียอันดับ 28 ของโลกเรามาดูกันว่าวันนี้ทางโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธกุลเนี่ยทุกทีมนะได้พัก 1 วันนะคะโค้ชด่วนจะใช้ผู้เล่นคนไหนจะใช้ผู้เล่นชุดโปแลนด์เป็นชุดองค์ลงหรือเปล่าแล้วนำวิภาวีลงมาหรือจะใช้ชุดเดิมนะคะนั่นก็คือชัชชุอรเพียวบีมหรืออาจจะมีการสลับตัวของแต่ละเซตเรามารอดูกันและรอดูรูปแบบการแข่งขันของสโลวีเนียด้วยนะว่า เกมการแข่งขันของเขาเนี่ยรูปแบบเกมเป็นอย่างไรเขาเน้นการยกบอลยังไงนะคะเพราะว่าเราจะรู้เลยพอสถิติออกมาเราจะเห็นเลยนะคะว่าใครได้เปรียบที่จุดไหนใครมีจุดด้อยที่จุดไหนแล้วเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันหลังจบเกมค่ะทุกคนอ่ะแฟนๆวอลเลย์บอลหวั่นใจไหมสโลเวเนียได้เซตจากสหรัฐ1เซตซึ่งเราไม่ได้เซตจากสหรัฐเลยและสโลเวเนียได้เซตจากเยอรมนีเมื่อวานนี้ไป2เซตเกือบชนะแล้วด้วยเกือบได้แบบ3เซตนะแต่เราแข่งกับเยอรมนีเราไม่ได้เซตเลยวันนี้แฟนๆวอลเลย์บอลหวั่นไหมกลัวไหมและคิดว่าเราจะทุบเขาแบบ3โบสบายๆไหมหรือเราจะแบ่งเซตให้เขาสักกี่เซตเล่าสู่กันฟังเล่าฟอร์มการเล่นที่เห็นของสโลเวเนียรวมไปถึงฟอร์มการเล่นของไทยที่เห็นหน่อยว่าวันนี้รูปแบบเกมจะเป็นอย่างไรอ่ะเม้นเล่าสู่กันฟังพูดคุยกันหน่อยค่ะห้ามพลาดนะ 1 ทุ่มครึ่งวันนี้ทางช่อง Workpoint กด 23 นะคะหรือถ้าใครดูผ่านทีวีไม่ได้โหลดแอป AIS Play นะคะดูสดได้ทุกเครือข่ายเลยถ้าชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์นะกด Subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์ค่ะเป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะในการลุยศึกโอลิมปิกรอบคัดเลือกวันนี้ไทยเจอกับสโลเวเนีย 19:30 น.ทางช่อง Workpoint กด 23 เหมือนเดิมค่ะ